เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกสำหรับโอตะเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องฝ้าย BNK ที่ออกมาประกาศว่าตัวเองพ้นสภาพจากการเป็นสมาชิกวง BNK แล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกโอตะเลยนะคะสำหรับฝ้ายสุมิตาดวงแก้วหรือว่าฝ้าย BNK ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ได้ออกมาโพสต์ Facebook นะคะในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเนื้อหาข้อความที่ทางฝ้ายโพสต์นะคะ นั่นก็คือตอนนี้หนูพ้นสภาพจากการเป็น BNK48 แล้วค่ะ จากนี้ไปขอให้ทุกคนติดตามหนูในช่องทางใหม่นะคะ ซึ่งหลังจากที่ทางฝ้าย BNK นะคะ ได้โพสต์ Facebook ไปแล้ว ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Instagram นะคะ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งทางฝ้ายเองนะคะ ก็ได้ชี้แจงว่าเธอเนี่ยได้ยื่นเรื่องเกี่ยวกับการขอพ้นสภาพการเป็น BNK เมื่อวันที่ 5 มีนาคม ซึ่งฝ้ายเองนะคะ ก็ได้ยื่นเรื่องขอเป็นการพ้นสภาพ member ในสิ้นเดือนเมษา แต่ปรากฏว่านะคะฝ้ายก็ได้รับจดหมายจากทาง BNK นะคะ บอกว่าฝ้ายได้พ้นสภาพการเป็น BNK เมื่อวันที่ 18 มีนาคม นั่นก็คือเมื่อวานนี้เองนะคะ การพ้นสภาพของฝ้ายนี้นะคะ ไม่มี stage การจบงาน ไม่มีงาน two shot และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่มีกีฬาสีอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำให้แฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยอึ้งกันไปตามๆกันทีเดียว เพราะว่าเฮ้ยมันไม่มีการอำลากันแม้แต่อย่างใดเลย ซึ่งตอนที่ทางฝ้ายออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Instagram นะคะ ฝ้ายก็ได้ขอโทษแฟนคลับแล้วก็ร้องไห้นะคะ บอกว่าขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง และก็ขอโทษอีกครั้งนะคะสำหรับการที่ไม่ได้บอกลาให้ดีกว่านี้ค่ะสำหรับประวัติคร่าวๆของฝ้าย BNK นะคะ นั่นก็คือฝ้ายสุมิตาดวงแก้วเกิดวันที่ 28 มิถุนายน 2539 ค่ะ ซึ่งเธอเองก็เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เกียรตินิยมอันดับ 2 คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งตัวฝ้ายเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นที่รู้จักในกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะตัวฝ้ายเองเนี่ยได้เป็นคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย และก็เป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ชุมนุมที่ต่อต้านเกี่ยวกับความรุนแรงค่ะ หลังจากที่ทางฝ้ายเองนะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ หลายๆคนก็ต่างมาให้กำลังใจฝ้ายกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ โดยจากนี้ไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของฝ้ายนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ฝ้ายสุมิตานะคะ และก็ช่องทางอื่นๆค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างให้นะคะ และนี่นะคะก็คือสรุปดราม่าการพ้นสภาพของสมาชิกวง BNK นะคะ นั่นก็คือฝ้ายนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ